ใน EP 2 นี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการที่ จะทำอย่างไร หรือมีวิธีการอะไรที่ทำให้รอยกรรมที่ไม่บริสุทธิ์นี้ ให้กลับกลายเป็นรอยกรรมที่บริสุทธิ์ขึ้นมา สิ่งหนึ่งนะครับก็คือการที่ เราทุกคน ที่ได้แสดงออกไป ในปฏิสัมพันธ์และในความสัมพันธ์กับผู้อื่น เราเอาตัวของเราที่เราเป็นอยู่ เป็นการแสดงออกไป ไม่ว่าแสดงอะไรก็แล้วแต่สิ่งที่เรามี สิ่งที่เราเป็นอยู่เท่านั้นน่ะที่เราจะมอบให้กับผู้อื่น เพราะฉะนั้น สิ่งที่จะเปลี่ยนแปลง รอยกรรม ที่ไม่บริสุทธิ์ให้กลายเป็นรอยกรรมที่บริสุทธิ์นี่เขาจะต้อง เข้ามาหาตัวเองนั่นเองเราต้องมารู้จักตัวเอง รู้ ว่าตัวเองเป็นอะไร สิ่งหนึ่งที่จะต้องยอมรับก็คือสิ่งที่ความจริงอันหนึ่งก็คือสิ่งที่เรา แสดงออกไปสิ่งที่เราให้ไป คือสิ่งที่เรามีอยู่ สิ่งที่เราเป็นอยู่ เพราะฉะนั้น วิธีการนี้ก็คือเราเรียกว่า กระจกเงาสะท้อนกรรม กระจกเงาสะท้อนกรรมอันนี้ก็คือ ทุกการกระทำที่เรา ได้บันทึกเอาไว้ในรอยกรรมเนี่ย มันคือการสะท้อนจากข้างในเราไปสู่ข้างนอก นะสู่ข้างนอกก็คือสู่ผู้อื่นในปฏิสัมพันธ์ที่เราเห็นได้ชัดก็คือการ ที่เราได้แสดง อะไรความคิดอารมณ์ความรู้สึก ที่มีต่อผู้อื่น เราจะรู้สึกกับคนผู้นี้อย่างไรคนผู้นั้นอย่างไรถ้าหากว่า เกิดการขัดแย้งขึ้นมาอะไรเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เรา ทำกันอยู่ก็คือเราจะต้อง ใช้อารมณ์อะไรต่างๆที่ออกไปเพื่อที่จะ ด้อยค่าผู้อื่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการคำ พูดหรือความคิด ที่ออกไปหรือการกระทำที่ออกไปเป็นการที่เรา ส่งออกไปจากตัวเราไปยังผู้อื่นนั่นคือความรู้สึกของเราต่อคนผู้นั้น นะในสถานการณ์หรือในความขัดแย้งนั้น เพราะฉะนั้น ในการที่เรา แล้วเราก็จะไม่เห็นตัวเองเลยแต่เราส่งออกไปทางเดียวเนี่ย ทางเดียวคือเราจากตัวเราส่งไปยังผู้อื่นเนี่ย เดี๋ยวส่งหรือส่งความคิดความรู้สึกนะ หรือว่าคำพูดหรือการกระทำที่มีต่อผู้อื่นเนี่ยที่เราไปทำกับเขา นั่นคือตัวเรา 100% ต้องยอมรับนี่คือการกระทำของตัวเราคำพูดของตัวเรา หรือกรรมของตัวเราที่กำลังกระทำอยู่ต่อผู้อื่น เป็นการกระทำในเชิงที่เรียกว่าการตอบโต้นั่นเอง ลักษณะการตอบโต้ ต่ออารมณ์ ของตัวเองเนี่ย แล้วก็ส่งไปยัง ผู้นั้นที่เป็นคู่กรณีของเรา หรืออาจจะไม่คู่กรณีก็แล้วแต่ก็ได้นะแต่เรารู้สึกกับใครยังไงเนี่ย สิ่งนั้นมันก็คือ สิ่งที่เราเป็นอยู่ เพราะฉะนั้นในการที่เราส่งแบบนี้คือเราส่งไปทางตรงเลย ทางตรงอันนี้ก็คือ180 องศานะ ถ้าคิดเป็นองศาคือเป็นการวัดองศาก็ตรงไปยังคนนี้ แต่ในการที่จะเปลี่ยนแปลง รอยกรรมอันนี้นะครับ เราจะต้อง วกกลับมานะครับ ต้องวกกลับมาเราเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าเป็นการพาราดอก หรือเป็นการย้อนแย้งกลับมาเข้าหาตัวเอง เข้าหาตัวเองว่าเรา รู้สึกกับคนคนนี้ เรารู้สึกอย่างไรเราย้อนความรู้สึกนั้นเข้ามาหาตัวเอง เมื่อนั้นแหละเราจะพบกับตัวเอง จะพบว่าอ๋อนี่เป็นเรานี่เอง มันไม่ใช่ใครไม่ใช่เขาคนนั้นนะ แต่เป็นตัวเรานั่นเอง ที่รู้สึกแบบนี้ เราไปประณามเขาเราไป ด่าว่าด่าทอ หรือไปตำหนิติเตียนว่ากล่าวอะไรเขาก็แล้วแต่ นั่นคือตัวเรา นั่นคือความเป็นตัวเราเมื่อเราย้อน สะท้อนกลับมา เพราะฉะนั้นปรากฏการณ์ของการสะท้อนกลับอันนี้ เรียกว่าสะท้อนกรรมอันนี้ เป็นการที่นำแสงสว่าง นะแสงสว่างก็คือความรู้นี่เอง ที่เราเข้าใจในความรู้นั้นคือเข้ามาเพื่อที่จะให้แสงนั้นส่องเข้าไปภายในตัวเราที่อยู่ในความมืด เพราะทุกอย่างเราไม่รู้หรอกนะ ว่าตัวเราได้มีอะไรเก็บอะไรเอาไว้บ้างหรือเป็นยังไงอยู่ สิ่งที่ ได้ เราเห็นตัวเองได้ก็คือการย้อนกลับอันนี้เรียกว่าการสะท้อนกลับ ของกระจกเงา เราใช้ผู้อื่นเป็นกระจกเงา เพื่อให้เห็นตัวเองเพื่อสะท้อนให้เห็นตัวเราเอง เพราะฉะนั้น มองในความจริงในแง่นี้ที่ว่า คือเราเองเนี่ยทุกคนอะไรที่ไม่เคยเห็นหน้าตัวเองเลย ถ้าไม่มีการ สะท้อนจากกระจกเงาแล้วเราไม่ได้ดูกระจกเงาหรือไม่ได้ไปดูในน้ำที่มันใส นิ่งอะไรเนี่ยหรือการสะท้อนแบบนี้เราก็จะไม่เห็นตัวเองเลย เพราะฉะนั้นกฎของการสะท้อนเนี่ยมันเป็น สิ่งที่เป็นความจริงสิ่งแท้แน่นอนว่า มันทำให้เราได้พบความจริงของตัวเอง หรือมองเห็นตัวเองและเข้าใจตัวเอง เพราะฉะนั้น ในสิ่งนี้เมื่อเรา ได้มองเห็นตัวเองและเราก็จะต้องยอมรับนะครับยอมรับกฎอันนี้หรือยอมจำนนนั่นเอง เราต้องยอมจำนนแต่การยอมจำนนคือจำนนคือการยอมรับต่อความจริง เราจะปฏิเสธความจริงไม่ได้ถ้าเราปฏิเสธนั่นคือตัวอัตตาแล้ว เราจะเลี่ยงไปแล้วไม่ดูไม่เห็นไม่คิดว่าเราเป็นอย่างนั้นคิดว่าคนอื่นทั้งที่มันไม่ดี นะ คนอื่นเท่านั้นที่รู้สึกเลว คนอื่นเท่านั้นที่ รู้สึกว่า คือตกต่ำหรือต่ำต้อยด้อยค่า นะครับ เพราะฉะนั้นการสะท้อนกลับอันนี้นะครับคือวิธีการที่เราจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เนี่ยเปลี่ยนในด้านในของตัวเองคือเปลี่ยนจิตทั้งในด้านจิตวิญญาณตัวเองเลย เพื่อทำให้ สิ่งที่ไม่บริสุทธิ์นะ สิ่งที่มันเสียหายอยู่ ในโครงสร้างของจิตวิญญาณเนี่ยไม่ว่าทั้งในเรื่องของรอยกรรมเรื่องของสติปัญญาหรือจิตใจ เหล่านี้มันจะเกิดการปรับเปลี่ยน เมื่อเรายอมจำนนต่อความจริงอันนี้ที่เราได้พบแล้วก็ต่อตัวเองซึ่งมันเป็นเรื่องที่ ไม่ยากเลยนะ แต่มันมีอะไรบังอยู่ก็คือเราไม่ย้อนกลับเลย ไม่ย้อนกลับมาเห็นตัวเอง เราไม่มีกระจกเงาแล้ว เพราะฉะนั้นตัวกระจกเงาเนี่ยคือตัวนำแสงสว่าง เมื่อเราสะท้อนเมื่อแสงสว่างส่องไปที่กระจกเงาเราถึงมองเห็นตัวเอง ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเรามองเห็นตัวเอง แสงสว่างอันนี้จะสะท้อนเข้าไปภายในตัวเราทำให้เราเห็นตัวเอง ตามปกติเราจะไม่เห็นตัวเอง เพราะเราอยู่ในความมืด นะสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ที่อยู่ภายในเราเนี่ยมันปรากฏตัวอยู่ในความมืด เพราะฉะนั้นเราคิดดูไอ้ดีว่าทำไมมันอยู่ในความมืดเพราะว่า ใน เรามองไปข้างหน้าเนี่ยหรือว่าเรามองไปข้างหน้า เราใน กลางวันเนี่ยเราก็จะเห็นแค่ครึ่งเดียวนั่นเอง อีกครึ่งหลังเนี่ยเราไม่เห็นเลยนั่นคือความมืด นั่นคือสิ่งที่อยู่ในความมืดทั้งที่มันมีอะไรอยู่ข้างหลังเราเยอะแยะไปหมด แต่เรามองเห็นแค่ครึ่งเดียว เรามองไม่เห็นทั้งหมดเพราะเราไม่ได้ย้อนสะท้อนกลับนั่นเอง เพราะฉะนั้นในอันนี้หมายถึงว่าเราจะต้องมองเห็นตัวเองด้วยการควง เขาเรียกว่าควงของจักรแห่งการสำนึกรู้ในตน นะครับ คือถ้าเราหมุน รอบตัวเองเนี่ยมันจะไม่มีด้านใดที่เป็นด้านที่มืดเลยมันจะเห็นสว่างไปตลอด ต่อเนื่องกันเลย นะอันนั้นคือการมองเห็นตัวเองเช่นเดียวกันกับการกดสะท้อน ของกรรมเนี่ย ก็มันทำให้เราได้พบเจอกับความจริงของตัวเอง เมื่อนั้นแหละ เราถึงจะ ถ้าเรายอมจำนนนะเรายอมรับมันในสิ่งนี้ว่าอ๋อนี่คือความจริงนะ ที่เราจะเป็นคนที่ ไม่ปฏิเสธความจริงอ่ะเราจะเห็นความจริงอันนี้ พอเห็นความจริงเรา ต้องเปลี่ยนครับถ้าจะดีขึ้นอ่ะถ้าจะให้ได้อยู่ในพลังงานที่สูงขึ้น เรา จะต้องเปลี่ยน เพราะพลังงานที่สูงอันนี้ก็คือพลังงานของความรักนั่นเอง ส่วนสิ่งที่เราประสบพบเจออยู่ทุกวันเนี่ยเราใช้พลังงานของความกลัวซึ่งเป็นพลังงานต่ำเมื่อเราจะเปลี่ยนพลังของความกลัวเนี่ยให้กลายเป็นพลังงานของความรักเนี่ย สิ่งนี้แหละครับคือการที่เราเรียกว่าการรักตัวเอง นี่คือการรักตัวเอง เมื่อเรารักตัวเองได้เนี่ยเราจะรักผู้อื่นโดยไม่มีเงื่อนไข เราจะรักตัวเองโดยไม่มีเงื่อนไขด้วย นี่คือกระบวนการที่ทำให้เกิดการรักตัวเองเกิดขึ้น เพราะในการที่เลื่อนระดับขึ้นสู่มิติที่สูงกว่านะเป็นมิติแห่งสวรรค์นะ เรียกว่ามิติแห่งสวรรค์ เป็นมิติที่มีความสุขครับเป็นมิติที่มีความปิติมีความสุขแล้วก็มีความถูกต้องยุติธรรม ซึ่งเป็น อาจจะเป็นเรื่องที่อาจจะ เราเคยได้ยินกันว่าสวรรค์เนี่ยสวรรค์ที่จริงๆแล้วก็คือการนี้ คือการเห็นความจริงของตัวเองและเปลี่ยนแปลงซะ เปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านี้ด้วยแสงสว่าง ของความจริงนั่นเนี่ยมันจะสะท้อนให้เราเห็นตัวเอง แล้วนี่แหละคือขบวนการที่เราเรียกว่าการรักตัวเองนั่นเอง เราเรียกว่า self love รักตัวเองเราเมื่อรักตัวเองได้เราจะรู้สึกเคารพตัวเองรู้สึก ถึงคุณค่าที่มีต่อตัวเอง เราจะไม่ด้อยค่าตัวเองต่อไปอีกแล้ว เราจะไม่ด้อยค่าผู้อื่นแล้ว เมื่อเราอยู่ในระดับพลังงานที่สูงขึ้น พลังงานนี้จะช่วยยกให้เรา มีความเบาสบายนี่พลังงานที่ความถี่สูงนะมันจะทำให้เกิดการเบาสบาย พลังงานที่มีสีที่ต่ำมันทำให้เกิดการหนักหน่วง นะครับเป็นภาระที่หนัก ภาระที่หนักก็คือความทุกข์นั่นเองภาระที่เบาก็คือความสุขเพราะเราจะเลือกเอาไหมครับว่าเราจะเลือกความสุขหรือความทุกข์ เราจะจมกับความทุกข์เหมือนเดิมหรือเราจะเปลี่ยนจากความทุกข์นี้ให้กลายเป็นความสุข ความสุข เมื่อได้อยู่ในทุกๆทุกสถานการณ์ทุกๆที่อยู่ในโลกนี้มันก็เจอแต่ความสุขได้หมด เมื่อเราเกิดการเปลี่ยนแปลง สิ่งนี้ออกไปนะครับ นั่นคือว่าในสิ่งเหล่านี้เราค่อยๆทำความเข้าใจความรู้จัก นะครับว่า เมื่อ EP ที่หนึ่งเนี่ยมันก็จะให้เห็นโครงสร้างทั้งหมดเลย คือเป็นเมล็ดพันธุ์ที่อยู่ในจิตวิญญาณของเรา คือเมล็ดพันธุ์ที่ดีมันอยู่นอนเนื่องอยู่แต่เมล็ดพันธุ์ที่ดีเหล่านี้มันไม่ได้ รับการแสดงออกมาเลย มันได้รับเมล็ดพันธุ์ที่เสียหรือเมล็ดพันธุ์แห่งความเป็นต้นไม้ที่เป็นพิษที่สร้างต้นไม้ที่เป็นพิษขึ้นมาเพราะฉะนั้นเราก็จะตกอยู่ในความ toxic อะไรต่างๆไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่เราก็จะ ตกทุกข์ได้ยากมีความยากลำบากใจทุกข์ไป ทุกเรื่องทุกราวนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครเห็นความจริงอย่างนี้ นะครับ แล้วนำความจริงอย่างนี้เข้าไป เพื่อที่จะยกระดับหรือเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ ดีขึ้นให้มีความสุข นะครับเป็นพลังงานที่อยู่ในระดับความถี่ที่สูง ที่ เรียกว่าสวรรค์ เพราะฉะนั้นการเปลี่ยน นรกให้กลายเป็นสวรรค์ก็เป็นเช่นนี้เอง ครับขอบคุณนะครับ